โอเตัวเบรครับพ่อพี่น้องวันดี้เจอไม่จะผ่านี่แหละน้องครับบีบแจ๊ใส่กันแกไม,ม่ได้ติสติ๊กเกอร์เลยครับแต่ว่าแกมีน้ำใจด้วยครับพ่อพี่น้องวันนี้ครับผมไซยคโก้ครับเมื่อกี้แกให้ให้ไอเอ็มเอ็มลอยผมเ้ยเดี๋ยวๆผมก็จะให้น้องวันนี้เอ้าเราไปหลดเ้าดีกวเอ้ ทำไมโตรงบีบแต่ทักทายเฮาล่ะไม่มีตาพครับผมอ้าวทำไมรั่วเฮามีมิตรภาพป่ะไม่อันนี้ไม่ได้เตรียมกันเดครับถามเดีได้เตรียมกันไหมไม่ได้เตรียมเลยเออไม่ได้เตรียมกันเมื่อกี้แซงกันมาเมื่อกี้ผมเมื่อกี้เราข้อกมาจากในซอยเนาะลูกกับบ้านเนาะแล้วเขาเนี่ผมก็ตีไฟพามาตีไฟเรียวหัวแล้วก็ตีไฟพามาน้องเขาก็ตีไฟพามาอีกก็รั่วกันอยู่เนาะครับผมไออาชีพกันไม่ว่าจะรถเล็กรถใหญ่เนาะมันไม่ได้เกี่ยวเนาะมิตรภาพไม่เกี่ยวอะไรคืออาชีพนี่ข้องกินเยอะกว่านี้เนาะภาษา น้องอายุเท่าไหร่นี่อายุ19ครับโอ้แน,น่นอนยิงเอยี่สนี่เป็นเป็นคนที่ไหนเป็นคนชมบุรีครับโอ้แน่นอนคนชมบุรี้ะผมก็อยู่ชมบุรีมาสู้กว่าปีล้วเนี่ยนอนเขาดีนะครับโอ้ยเมื่อกี้ไม่ได้เตรียมอะไรเก็เดี๋ยวเตรียมด้อยหผมึงนี่ผมก็มีนามไอ้พี่มีนามให้เด้อครับผมพี่ขอบคุณครับน้องไอ้ลองพูดเรื่องมิตรภาพในในความควงคิดน้องนู้นเป็นยังไงมิตรภาพนอนถนนน่ะครับผมพี่ความคิดของผมคือมิตรภาพอ่ะไม่ว่าเราจะเป็นยังไงก็ช่างอ่ะท้าย เราก็ช่วยเหลือกันอยู่ดีน่นี่เด้อฟังน้องเขาเด้อมิตรภาพเออรถ,ถจะเสียที่ไหนก็ช่างเถอะขอแค่เ,คเรามีมิตรภาพด้วยกันอนาคตมันก็ไม่แน่พี่ใช่เนาะใช่ครับเพราะว่าน้องกองขยับมาขับฮกล้อแน่นอน,นไม่ไม่ฮกหลอก็ท่อสามท่อสี่ใช่ไหมอตอนนี้พี่ก็มีท่อสี่แต่พี่คับรถพีงจามือเลยนี่จะมืออาจริงอันนี้ไม่ได้เตรียมกันนะครับไม่ได้เตรียมเลยพี่เตรียมกันแม้แต่แอะเดียวก็ไม่ได้ใช่คือว่ามิตรภาพเราแค่ มองตาลูใจเปิดไฟพามากบีบแต่สใส่เวลารถเสียก็ถือว่าโอเคอบุ๋ไหมอบุ๋นไหมเขาบีบแต๊สใส่อบุ๋ครับน,นั่นแต่ว่าไม่ต้องไ้รันมาก,นกเนาะแค่<อ>แค่โอเคอะมองตาลูใจนี่ครับน้องครับน้องแกขับรถอยู่เนาะชะคระสุดท้ายนี่เอาขอฝ้ากอี่รอบหนึ่งอนะก็ไม่ขออะไรมากครับขอแค่เรามีมิตรภาพร่วมกันเออขอให้มีความสุขด้วยกันก็พอครับผมเออนี่เด้อครับน้อง เราเราพี่จะอวยพอในน้องเด้อครับผมขอให้นองเป็นอย่างตลอดไปการงานลุงเรื่องสุขภาพแข็งแรงไปไหนมาไหนก็แมสเจลทําถูกต้องแล้วอันนี้ก็มาเตรียมกันเลยเพราะว่าเราลู่เนาะเราลู่สถานกากา์เนาะเราต้องเตรียมตัวขอบคุณมากครับน้องยังไงก็จะเลื่อนนาทีในการงานใ้น้องเด้อขอให้ไอประสบความสำเร็จในชีวิตยังจุดมุ่งหมายของน้องขอบคุณครับสุดยอดเลยอ่ะไปน้องเจอกันครับจบจบทายเดียวน้อง